สวัสดีค่ะ Stew Dumpling ค่ะ เข้าครัวอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดอาหารแลงให้อ้ายคำหลาย ก่อนอื่นเอาเนยลงหม้อ รวนหอมซะก่อน หอมใหญ่จ้า Stew Dumpling หมู เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำ ผงปรุงรสนิดหน่อย หอมมากๆ เลย เติมผักลงไปตามใจชอบ แครอท มันฝรั่ง มีน้ำซุปสต๊อกก็ใส่ลงไป อันนี้เป็นน้ำเปล่า ใส่ผงเกรวี่นะคะ ถ้าบ้านเฮาบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แป้งมันละลายเพื่อจะให้เขาข้น ผงเกรวี่เพิ่มความข้นขึ้น แล้วก็เพิ่มรสชาติให้หอม รสชาติจะคล้ายๆ ผงปรุงรสบ้านเฮาเลย ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้ ดุมพรินค่ะ ตัวที่ว่าคล้ายๆ ตัวซาลาเปา คล้ายๆ ขนมปังจะใส่กับสจู เดี๋ยวมาดูกัน ประกอบก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ น้ำเย็นจัด คนอาจจะใส่เกลือลงไป แต่ว่าสูตรนี้บ่ใส่ เฮาก็เฮ็ดเป็นหลุมตรงกลาง ค่อยๆ หยอดน้ำลงไป แล้วก็เอามือนวด นวด นวดจั่งซี้ หยอดน้ำลงไปทีละนิด นวดไปจนแป้งบ่ติดโหล ประมาณ ตัวเนื้อแป้งเขาจะเนียนๆ แบบนี้ เฮาก็มาปั้นเป็นกลมๆ ตามขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงให้แป้งเขาเซ็ตตัว สจูหมู ใส่มันฝรั่ง หอมใหญ่ แครอท หอมเครื่องเทศ สจูหมูพร้อมแล้วที่จะลงโหลแล้วก็เตรียมเข้าเตาอบ แล้วก็ใส่ตัวแป้ง Stew Dumpling ใส่ตัวดุมพรินลงไป แป้งที่เรานวดเอาไว้ หลังจากรอ 30 นาทีแป้งเซ็ตตัวแล้วเราก็เอาลง เรียงเข้าไปตามใจชอบ จัดระยะให้ห่างกันนิดนึง เพราะว่าเอาเข้าเตาอบแล้วเขาจะพองตัวขึ้น นี่ เตรียมพร้อมจะเข้าเตาอบประมาณ 15 นาที Stew Dumpling ใกล้แล้วแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเตาอบ 15 นาที ไฟบนล่างเลย อีกไม่นาน Stew Dumpling เสร็จแล้ว ตอนดุมพริน โอ้ เขาฟูใหญ่น่าทานมากๆ เลย กลิ่นหอมยั่วยวนในครัว น่าซดน้ำฮ้อนๆ นี่ค่ะ มาแซ่บนำกัน Stew Dumpling พร้อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ก้อนใหญ่ๆ คือก้อนซาลาเปาบ่คะ น่ากินบ่ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกัน หอมยั่วยวนมากเลย ดูดูดู เหมาะกับอากาศหนาวๆ ฝรั่งนุ่มๆ หมูนุ่มๆ เข้ากันดีกับแครอท ดุมพริน ดูใกล้ๆหน้าตาเขา นี่ เหมือนซาลาเปาไหม คล้ายๆขนมปัง ฟูฟูนุ่มๆ ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ